สวัสดีค่ะ เอฟซีทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่น้องภูก็มารีวิวเด็กน้อยมาเก็บหัวบัวเนาะค่ะ บรรยากาศมาเก็บหัวบัว หัวบัวแดงเนาะค่ะ กำลังเล่นน้ำอยู่ น้องภูสวัสดีครับแน่ลูก สวัสดีครับ <laughs>
เนี่ยอ่อนเห็น
ซ้ำนั่นบ่ลูก
เนี่ยอ่อน
จ้า เออ ได้หัวใหญ่แท้ลูก เอามา เอามา เออ อย่าถืกหัวยาเด้อลูก เออ ครับ ครับ เอามาเลยลูก เอาร้องเพลง ร้องเพลงให้เอฟซีฟังมึงลูก ร้องได้บ่
ร้องได้
เอาร้องเร็วๆ ร้องเอา ใส่น้องนิวอ่ะ ใส่น้องนิว น้องนิว น้องนิว สวัสดีค่ะมึงลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนิวค่ะ น้องนิว
นี่เฮาสิมา
มาหยังลูก มาหาหยังลูก หาหัวบัวแดง
หาหัวบัวแดง
หัวบัวแดง เอาไปหยังลูก เอาไปเพาะเตี่ย
บ่ เอาไปปลูก
เอาไปปลูก <laughs> บ่ได้เอาไปเพาะ ไปปลูกกันนะคะ สายบัวเนาะค่ะ สายบัว สายบัวแดงเอาไปแกงค่ะ น้องภูกับพ่อ เดี๋ยวไปเมืองน้องนิว หาบัวแดงแล้วหิว ซดข้าวปุ้นเนาะค่ะ ขนมจีน แซ่บบ่น้องนิว
แซ่บ
แซ่บค่ะ
ค่ะ
ตกบ่เนาะ คือสั่นแต่เนาะค่ะ สั่นคัก สั่นคัก
เป็นนิ่มๆ อะ
โอ้ เป็นตาแซ่บแต่เนาะ
มานั่ง มานั่ง กินนะ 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 ยอดจ้า
น้องนิวกินหยังเนี่ย
กินข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น หันหน้ามาให้เมืองนำแหน่ แต่แซ่บบ่ แดดส่องยามมื้อแลง เดี๋ยวบ่ค่อยเห็น เอากิน โอ้ แต่แซ่บแต่นะ
แม่นบ่
เมืองน้องนิวกินขนมจีนกับขาไก่
สิได้หลายก็ให้มัน
แซ่บคักเนาะ นั่งกินอยู่ผู้เดียว กินบ่ปากบ่เว้าเลย
หิว
หิว ฝากกดติดตามน้องนิวเนี่ยเด้อค่ะ นี่น้องนิว ชื่อว่าน้องนิวนี่ แม่นบ่ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในหนองในห้วยเนาะค่ะ หัวบัวแดงมีตลอดสายไกลค่ะ ตลอดสายเลยแต่น้ำบ่เลิกปานใดค่ะ เด็กน้อยกำลังเล่นน้ำ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ